สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วนะครับ RRS ดัมหรือบริษัทรุ่งเรืองกระบะดั้ม101 จำกัดนะครับ วันนี้ผมมีนำเสนอนะครับ เจ้า Isuzu Maxforce 2.2 คันนี้นะครับ 4x2 ติดตั้งระบบ 2 in 1 นะครับ มีทั้งเครน มีทั้งดัมนะครับ มีรายละเอียด detail ในการทำรถคันนี้อย่างไรบ้าง อยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกัน เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมก็เริ่มต้นด้วยดีไซน์ของรถคันนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ รถมาจากโรงงานเป็นหัวคัสซีนะครับ ด้านหน้าเราไม่ได้ทำอะไรนะครับ ตัวล้อยางยังเป็นสเปคเดิมนะครับ ส่วนตัวด้านหลัง เดี๋ยวเราเข้าไปชมรายละเอียดด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครนขนาด 1 ตันของยูนิคนะครับ ซึ่งเครนตัวนี้เราติดตั้งอยู่บนรถนะครับ มีตั้งแต่ Toyota Revo Toyota Champ นะครับที่เห็นบ่อยพอสมควรนะครับ ส่วนตัวคันนี้อยู่บน Isuzu Maxforce 2.2 นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ ติดตั้งบนพื้นฐานคัสซีที่เราทำฐานยึดขึ้นมานะครับสำหรับสร้างจุดยึดของคัสซีตัวเครนโดยตรงนะครับ ส่วนตัวกระบะท้ายก็จะเป็นตัวกระบะที่เราถูกออกแบบดีไซน์มาให้เหมาะสมกับสัดส่วนของตัวรถนะครับ โดยการที่เราใช้ตัว body กระบะนั้นนะครับจะสั้นลงกว่ารถปกติที่ทำ dump ทั่วไป เนื่องจากตัวการเว้นระยะช่วงตัวเครนตรงนี้ก็คือเราจะมีระยะช่วงเว้นอยู่ประมาณ 40 เซนนะครับผมสำหรับตัวพื้นที่การวางเครนนะครับทำให้การสร้างจุดกระบะจะสั้นลง ตัวสัดส่วนของกระบะจะอยู่ที่2เมตร20นะครับกว้างก็อยู่ที่เมตร76เซนนะครับสูงฝาข้าง 40 เซนนะครับพร้อมตัว roll bar อเนกประสงค์หน้าหลังนะครับเพื่อพาดสิ่งของนะครับที่มีความยาวนะครับที่เลยกระบะนะครับสามารถที่จะพาดบน roll bar ได้นะครับตรงนี้ก็คือออกแบบแล้วก็ดีไซน์ให้อย่างลงตัวสำหรับการใช้งานนะครับส่วนตัวรายละเอียดตัวกระบะนะครับที่มีความยื่นออกมา 40 เซนนั้นนะครับในจุดที่เรายื่นออกมาตัวท้ายนี้ก็คือเราเสริมตัวคัสซีเทียมขึ้นมานะครับโดยการที่เราเสริมคัสซีเทียม เราไม่ได้ทำการเชื่อมคัสซีนะครับเราทำตัวอะแดปเตอร์ขายึดแท่นตัวคัสซียื่นออกมาทำไมถึงไม่เชื่อม เพราะการเชื่อมนั้นนะครับเป็นการดัดแปลงการยึดติดทำให้จะต้องไปเขียนในเรื่องของวิศวกรรับรองใหม่ทำให้ตัวนี้นะครับจะผิดกฎระเบียบของขนส่งนะครับเราจำเป็นที่จะต้องใช้ระบบการทำน็อกดาวน์เพื่อจะถอดออกได้นะครับในการตรวจสภาพขนส่งนะครับสำหรับตัวเครนชนิดนี้แล้วก็ตัวท้ายกระบะที่ถูกยื่นออกมานะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับเราเสริมตัวเพลาลอย 5 ตัน ตัวนี้เราเลือกใช้ของ TCPY นะครับ ตัวเพลาลอย 5 ตันนั้นก็คือจะมีรายละเอียด detail ที่ต้องทำเสริมเข้าไปก็จะมีกระทะล้อนะครับ ซึ่งตัวเพลาลอยของตัว 4x2 นั้นจะเป็นขอบ 15 นะครับ รัดด้วยยาง 2575 R15C ตัวนี้เลือกใช้ของมิชลินนะครับซึ่งมิชลินก็เป็นยางตลาดสำหรับตัวบรรทุกประเภทนี้โดยตรงนะครับส่วนสเต็ปแหนบนะครับก็จะเป็นสเต็ป5ตันของทาง RRS นะครับซึ่ง RRS ของเราก็จะออกแบบในเรื่องของการดีไซน์จุดรับน้ำหนักของแหนบนะครับให้ balance กับตัวสิ่งของที่เราเสริมเข้าไปกับตัวรถนะครับแล้วก็มีการเสริมโช้คอัพหลังเข้าไปอีก1คู่นะครับเพื่อซับแรงนะครับยืดหยุ่นในขณะที่บรรทุกหรือเคลื่อนไหวในทางที่เข้าโค้งนะครับตัวนี้ก็คือจำเป็นที่ต้องมีแน่นอนนะครับผมเสร็จแล้วตัวช่วงล่าง body ด้านบนก็อธิบายเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนตัวฝาท้ายตรงนี้ก็จะมีเหล็กรางรถไฟที่เราจะรับไว้2เส้นนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาในกรณีที่มีของเลยมากกว่า2เมตร20ก็สามารถที่จะเปิดเพิ่มเข้ามาได้อีก40เซนสำหรับตัวฝาข้างที่เปิดลงมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นในการเปิดก็อย่าลืมผูกผ้าแดงนะครับทำสัญลักษณ์เตือนนะครับว่ามีสิ่งของที่ยื่นโผล่จากท้ายรถนะครับอย่าลืมเด็ดขาดนะครับผมตัวต่อมานะครับเดี๋ยวเราเข้ามาสู่ไฮไลท์สำคัญนะครับลักษณะการติดตั้งของตัวเครนตัวนี้เป็นเครนที่เรานำมา restore ใหม่เป็นเครนเก่านะครับมือ2จากญี่ปุ่นนะครับซึ่งเรานำเข้ามานะครับเอามา custom หรือ restore ใหม่ให้ตัวเครนนั้นมีรูปแบบที่ตอบโจทย์สำหรับการใช้งานนะครับเนื่องจากตัวเครนนี้จะไม่ได้ถูกสร้างและก็ผลิตให้ตรงกับรุ่นที่มาจากเมืองนอกนะครับแต่เรามา custom มาสร้างใหม่โดยการที่ผลิตให้ตรงรุ่นกับความต้องการของเรานะครับเพื่อให้ตอบโจทย์สำหรับการใช้งานโดยตรงนะครับผมตัวเครนนั้นระบบการใช้งานก็จะเป็นระบบปั่นหน้าเครื่องคำว่าปั่นหน้าเครื่องก็คือจะมีสวิตช์ PTO เดี๋ยวผมจะเปิดฝากระโปรงให้ชมนะครับการติดตั้งระบบ PTO ปั่นหน้าเครื่องนั้นก็คือเป็นปั๊มไฮดรอลิกที่เราวางเข้าไปอยู่กับตัวหน้าเครื่องนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเทคนิคสำหรับการวางระบบปั๊มโดยตรงจากบริษัทเรานะครับผม สำหรับการวางตัวปั๊มปั่นหน้าเครื่องของ Isuzu dmax Maxforce 2.2 นั้นนะครับก็จะเป็นการติดตั้งชุดคิดปั๊มปั่นหน้าเครื่องเข้าไปที่มุมเครื่องนะครับถ้าหันหน้าเข้ารถก็จะอยู่ซ้ายมือผมอยู่ต่ำกว่าเทอร์โบนิดนึงนะครับในการที่เราติดตั้งตัวนี้เข้าไปการดัดแปลงนั้นก็คือเพียงแต่สร้างจุดยึดตามเสื้อสูบเดิมของโรงงานที่มีจุดฝากยึดสร้างจุดแข็งแรงในการที่จะยึดตัวขาปั๊มเข้าไปมีการเสริมตัวสายพานมาที่โมเล่1เส้นนะครับเพื่อให้ตัวโมเล่นั้นสามารถที่จะปั่นตัวกำลังให้ปั๊มปั่นไฮดรอลิกทำงานส่งกำลังไปที่ตัวเครนนะครับเพื่อจะให้เครนนั้นทำงานได้ตามต้องการของเรานะครับผมการดูแลรักษาก็เหมือนกับตัวสายพานรถยนต์นะครับก็อาจจะต้องมีฟังเสียงว่ามีเสียงดังก็อาจจะต้องตึงตามระยะการใช้งานนะครับหรือใช้นานไปหลายๆปีก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนตัวสายพานบ้างนะครับตามอายุการใช้งานตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราใช้มากใช้น้อยตรงนี้ก็คือใช้ระยะเวลา ไม่ต่างจากตัวสายพานเครื่องยนต์แล้วกันนะครับในการเปลี่ยนแต่ละครั้งนะครับผมตัวต่อมาสำคัญนะครับระบบสวิตช์ตัดไฟตัวนี้คือแต่ก่อนเราจะติดตั้งไว้อยู่ที่ข้างรถสำหรับตัวสวิตช์ตัดไฟฉุกเฉินเพราะหนึ่งในเรื่องของการติดตั้งไว้ข้างนอกเราได้เปลี่ยนแปลงเข้ามาข้างในเพราะป้องกันน้ำนะครับที่จะเข้าไปโดนสวิตช์นะครับทำให้สวิตช์เสื่อมสภาพเร็วแต่ย้ายเข้ามาอยู่ในห้องเครื่องนั้นก็จะป้องกันง่ายเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินถ้าเป็นทั่วไปก็คงต้องมาถอดขั้วแบตเตอรี่ในกรณีที่ฟิวส์ไม่ตัดก็ต้องถอดขั้วแบตเตอรี่ออกก่อนเพื่อตัดสัญญาณไฟไประบบต่างๆแต่ตัวนี้ถ้าเผื่อมีปัญหาเกี่ยวกับตัวระบบ dump เราก็เพียงแต่สับสวิตช์ตัวนี้นะครับปิดมาที่ off ก็จบเลยสวิตช์ไฟตัวนี้ก็จะไม่ส่งสัญญาณไฟไปที่มอเตอร์นะครับก็จะไม่ส่งผลให้มอเตอร์นั้นมีปัญหานะครับหรือไม่ได้ใช้งานหลายๆวันเราก็สับสวิตช์ลงเพื่อป้องกันไฟรั่วนะครับขณะจอดเทศกาลหลายๆวันก็สามารถที่จะสับสวิตช์ตรงนี้ปิดไว้ได้หลังจากที่เปิดทำงานเราก็ใช้งานปกติทั่วไปนะครับตรงนี้ก็คือเป็นการดีไซน์ออกแบบแล้วก็สิ่งจำเป็นที่ต้องมีนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อทดสอบในเรื่องของตัวเครนให้เพื่อนๆได้ชมกันการสตาร์ทก็ง่ายๆนะครับเหยียบคลัตช์นะครับกด PTO พอกด PTO แล้วก็จะเห็นสัญญาณไฟไซเรนจะกระพริบก็เป็นไซเรนที่กระพริบบ่งบอกว่าตอนนี้เครื่องจักรพร้อมที่จะทำงานเสียงออดก็จะเตือนไว้ด้วยนะครับในการใช้งานเครนเราจะต้องตรวจสอบขาค้ำนะครับมันก็จะมีระบบขาค้ำนะครับ อันนี้ด้านขวาส่วนด้านซ้ายเดี๋ยวมาชมเลยเพราะ control คันนี้มีทั้งซ้ายทั้งขวาตัวนี้ก็จะเป็นสลักนะครับ จะต้องกางขาออกมาขณะที่เรายกนะครับ โอเคเราจะต้องตั้งรถให้อยู่ในระดับ balance ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับไม่สูงและต่ำจนเกินไปสังเกตด้านนี้จะต่ำนิดนึงเดี๋ยวผมจะมาขึ้นตัวขาค้ำให้หน่อยนึงนะครับให้ balance กับน้ำหนักซ้ายขวานะครับ เพราะบางทีที่เราจะต้องตั้งขาในขณะยกเพราะว่าพื้นที่การใช้งานบางทีมันไม่เสมอราบเรียบเหมือนกันเราจะต้องมีการตั้งระดับน้ำของขาเครนนะครับหรือใช้แผ่นรองขาเครนให้ดีที่สุดในการใช้งานเพื่อ1ขาเครนทรุดนะครับแต่ตรงนี้คือพื้นที่การทดสอบเพราะเรายังไม่ได้ยกสินค้าก็ไม่จำเป็นที่จะต้องวางแผ่นเพจที่ขาเครนแต่ถ้าเผื่อใช้งานอยู่บนพื้นที่ดินนะครับขาเครนตรงนี้ควรที่จะต้องมีแผ่นเพจที่จะรองเพื่อป้องกันดินทรุดนะครับผมตัวต่อมานะครับเราจะลงสลิงนะครับ พอเราลงสลิงนะครับตะขอตรงนี้จะพร้อมยกนะครับ เครนตัวนี้จะสวิงรอบตัวไม่ได้นะครับสามารถที่จะวิ่งจากขวาไปซ้ายได้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้งานเบื้องต้นสำหรับเครนตัวเปล่าให้ดูนะครับผม ต้องลงสลิงตามนะครับในการยืดเครนแต่ละครั้งนะครับเพื่อป้องกันในเรื่องของการยืดออกไปแล้วก็สลิงขาดนะครับเพราะตัวเครนเราจะต้องศึกษาคู่มือการใช้งานนะครับ ลักษณะนี้ก็เป็นเครนสลิงนะครับเพราะเครนก็มีหลากหลายตัวนะครับมีเฮียบเขาก็จะเรียกแบบเป็นเฮียบพับหลังเก๋งนะครับที่ไม่ได้ใช้ตัวสลิงนะครับผมส่วนมากก็จะเป็นเฮียบนะครับเดี๋ยวผมจะยืดออกตัวนี้คือระบบการเร่งเครื่องของเราสามารถที่จะมีคันเร่งมือที่จะเร่งได้อยู่ฝั่งทางซ้ายนะครับเดี๋ยวผมจะพาอ้อมไปอีกรอบนึงเดี๋ยวผมยืดเครนออกก่อนแล้วกันนะครับเครนตัวนี้เป็นเครนยูนิค3ท่อนหรือ3ปอกนะครับปอกแรกเราจะนับท่อน1ปอกยืดที่2เราจะนับท่อน2ปอกยืดที่3จะนับท่อน3นะครับผมตัวนี้คือเป็นเครนยูนิค3ปอกหรือ3ท่อนนะครับ ตัวนี้ท่อนที่3ท่อนสุดท้ายกำลังยืดออกนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะลงนอนบูมนิดนึงนะครับบูมก็จะอยู่ในรัศมีนะครับที่ถ้าเผื่อวัดจากตัวโคนบูมที่สเปคมาก็อยู่ประมาณราวๆ3เมตร40นะครับส่วนตัวความสูงที่วัดจากพื้นรถขึ้นมาก็บวกเข้าไปอีก1เมตรก็ราวๆ4เมตร40นะครับหรือเกือบ5เมตรก็แล้วแต่ในการจอดอยู่บนพื้นที่สูงหรือพื้นที่ต่ำนะครับผมในการใช้งานเนาะเดี๋ยวผมจะหมุนให้ชมกันนะครับ ด้านซ้ายก็จะสวิงออกมาได้ประมาณนี้นะครับผมไม่สามารถที่จะสวิงรอบตัวได้นะครับด้านซ้ายก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับในการขึ้นบูมนอนบูมน้ำหนักในการยกก็ขึ้นอยู่กับการประเมินน้ำหนักก่อนแล้วก็ดูตัว load chart หรือเข็มนะครับในการยกสินค้านะครับ เดี๋ยวผมมา control ฝั่งทางซ้ายให้ชมกันอีกรอบนึงนะครับผม ตัวคันเร่งที่ผมบอกว่ามันสามารถเร่งเครื่องได้เดี๋ยวเป็นคันเร่งที่ระบบเป็น manual นะครับสังเกตเครื่องยนต์จะเร่งขึ้นได้นะครับสำหรับตัวคันเร่งเครนเรานะครับก็คือขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราสมมุติว่าผมเร่งนะครับก็สลิง ก็จะขึ้นเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ถ้าเผื่อเราไม่รีบมากก็ขึ้นลงปกตินะครับผมก็อยู่ในเวลานะครับที่เราจะเลือกใช้ตามความเหมาะสมนะครับแต่ถามว่าเดิมๆก็เร็วอยู่แล้วนะครับผมสำหรับตัวมอเตอร์ปั่นตัวเครน1ตันของเรานะครับตัวนี้ก็คือเป็นการออกแบบแล้วก็หาจุดติดตั้งนะครับ ให้เหมาะสมกับตัวเครนนะครับสำหรับการใช้งานเดี๋ยวผมจะเก็บเลยแล้วกันนะครับผม ก็เก็บก็อย่างที่บอกก็สามารถที่จะเร่งคันเร่งเข้าช่วยได้ โอเคการเก็บก็จะประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราเก็บเสร็จนะครับเราจะต้องเอาสลิงตะขอนี้มาเกี่ยวกับตัวสลิงเครนเพื่อไม่ให้เครนนั้นสะบัดเวลาวิ่งนะครับผมตัวนี้การใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากมากแต่เพียงต้องศึกษาแล้วก็ใช้ความเชี่ยวชาญนะครับการใช้งานเครนทุกคนที่ใช้ที่ถูกต้องจะต้องมีการออกใบ cer หรือใบรับรองของตัวใบอนุญาตในการที่จะใช้งานเครนเหมือนกับใบขับขี่รถยนต์แล้วกันนะครับผมแต่การใช้งานเครนจะต้องเป็นการออกใบปจนะครับ โอเคหลังจากที่เราเก็บแล้วเราก็จะเช็คสลิงว่าโอเคตึงแล้วโอเคไม่มีปัญหาเสร็จแล้วเราอย่าลืมเด็ดขาดนะครับจุดสำคัญส่วนมากบางท่านลูกค้านะครับลืมเก็บขาเครนเราเลื่อนเอารถออกไปทันทีเหตุที่จะเกิดได้ขาเครนงอนะครับผมเสียหายแน่นอนนะครับผมตรงนี้ โอเคด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวชมด้านซ้ายด้วยนะครับเวลาเก็บเป็นลักษณะไหนนะครับ ด้านซ้ายตอนใช้งานจะต้องถ่างออกมานะครับถ่างออกมาเพราะอะไรเพราะจุดรับน้ำหนักที่จะยกน้ำหนักได้ดีนั้นจะต้องอยู่ที่ฝั่งซ้ายนะครับที่น้ำหนักได้มากนะครับที่เป็นเครน1ตันหรือ980กิโลนะครับจะต้องอยู่ฝั่งซ้ายในตำแหน่งองศาที่เข็มชี้วัดให้ว่าจะต้องยกได้นะครับจำเป็นที่ต้องกางขาออกนะครับผมในการที่ใช้งานกางขาเสร็จนะครับขามันจะโผล่ออกนอกตัวรถเราอย่าลืมเก็บตัวสลักนี้เข้าไปนะครับ โอเคเก็บเข้าเรียบร้อยก็จะเป็นสลักล็อกเรียบร้อยนะครับเราก็เช็คความเรียบร้อยอีกรอบนึงนะครับว่าไม่มีอะไรที่ลืมหรือตกหล่นนะครับเราก็จะต้องมาเช็คอีกรอบนึงนะครับเสร็จแล้วก็สิ่งสำคัญไซเรนยังอยู่นะครับ ปิดเรียบร้อยนั่นแสดงว่าตอนนี้คือระบบไฮดรอลิกไม่ทำงานแล้วนะครับไม่ทำงานนะครับแล้วก็รถก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนออกไปได้นะครับสำหรับตัววิธีการใช้งานและก็การอธิบายรายละเอียด detail ของตัวรถที่เราติดตั้งลงไปวันนี้นะครับกับ dmax 2.2 Maxforce นะครับเราก็อธิบายนะครับลักษณะการใช้งานต่างๆเป็นที่เรียบร้อยเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งในการใช้งาน dump นะครับ dump ตัวนี้เป็น dump ไฟฟ้านะครับ dump ไฟฟ้าที่เราบอกก็คือพลังการยกของเรานะครับเคลมไว้ในตัว body ตัวนี้นะครับไม่ต่ำกว่า3ตันอย่างแน่นอนนะครับเพราะกระบะมันสั้นแล้วก็พื้นที่การใช้งานก็จำกัดนะครับก็เคลมไว้ที่3ตันนะครับสำหรับการใช้งานในการยกนะครับโดยการออกแบบดีไซน์เฟรมคัสซีนะครับไม่มีการตัดต่อตัวเฟรมคัสซีเดิมนะครับไม่มีการเชื่อมในจุดยึดที่เราทำ dump นะครับเรามีเชื่อมจุดเสริมขาเต้าเข้าไปเพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับตัวขาเครนแล้วก็ในตำแหน่งยึดต่างๆก็สามารถที่จะวางตัวกระบะเดิมเข้าไปได้นะครับในกรณีที่เราอยากจะถอดตัวอุปกรณ์พวกนี้ออกนะครับก็สามารถที่จะวางอุปกรณ์กระบะเดิมติดตั้งเข้าไปได้เหมือนเดิมนะครับชุดนี้ก็ถอดออกไป อาจจะเอาไว้ใช้งานได้หลากหลายลักษณะนะครับ ก็คือสำหรับตัวการติดตั้งเครน แล้วก็ติดตั้งดัมของเรานะครับ เราจะเน้นในการใช้งานที่ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็เหมาะสมกับลูกค้าที่ต้องการลดแรงงานนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพให้ทำงานเร็วขึ้นนะครับ เลือกแบบนี้ได้นะครับ สนใจในเรื่องของตัวรายละเอียด detail ว่าติดตั้งค่าใช้จ่ายตัวเครนเท่าไหร่ ติดตั้งตัวกระบะดั้มเท่าไหร่ทำช่วงล่างเท่าไหร่ ต้องการอย่างไรบ้าง สอบถามเราเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์การติดต่อให้นะครับ ทางหน้าจอเลยนะครับ รายละเอียดเบอร์โทรผม 2 เบอร์ 0815441815 0856117517 นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้เราด้วย เดี๋ยวรถคันไหนเด่นๆออกมาใหม่นะครับ เราจะนำมาเสนอให้ชมกันอีกรอบหนึ่งฝาก RRS ดัมของเราไว้ด้วยครับผม